พรุ่งนี้นะครับเราไปรับรางวัล
ใช่ มันต้องได้อยู่แล้ว เป็นช่องมีสาระไง
ซึ่งก็ไม่รู้ว่ากูได้ education ตรงไหนวะงงมาก
เขาบ่ายโมง
กี่โมงนะ
บ่ายโมงหนึ่งนาที
เขาผลิตถ้วยไม่ทัน
ทำอะไรอยู่คะ
พรุ่งนี้เตรียมไปงาน Japan Expo นะครับ ได้รับรางวัล Best Influencer Award ลองชุดอยู่ ลองชุดอยู่ นี่คือรางวัลที่สองในชีวิตนะเดี๋ยววันงานเราจะใส่รองเท้าบูทนะครับ พรุ่งนี้
งานที่ไหน
งานที่ Central World นะครับ พรุ่งนี้นะครับ เราไปรับรางวัล Best Influencer Award สาขา Education ซึ่งก็ไม่รู้ว่ากูได้ Education ตรงไหนวะคืองงมาก เดี๋ยวค่อยคุยอีกทีพรุ่งนี้แล้วกัน
เขาบ่ายโมง
เขาบ่ายโมงนี่กี่โมงนะ
บ่ายโมงหนึ่งนาที
ไปอย่าง
รีบดีกว่ากู งานนี้คนแต่งตัวแบบว่าคอสเพลย์เยอะมากนะสิ
ตกใจ
นะ
ไม่เรียกทำไมเราหันมา
ก็เขามาหลอกพอดีไง
ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่วงเวลาของการมอบรางวัลกับครั้งแรกในเมืองไทยนะครับภายใต้การร่วมมือระหว่างงาน Japan Expo Thailand นะครับกับ tellscore สำหรับสาขาแรกนะครับนั่นคือ Best Japan Guru Influencer Award นะครับ สำหรับสาขาการศึกษาครับได้แก่คุณวราตั้งทัศนาครับยินดีด้วยเป็น Best Education นะฮะ
รอให้สัมภาษณ์สื่ออยู่ คนที่เขาลุมมันไม่ใช่ลุมเรานะเขาลุมดารา รับรางวัลเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ถอดเสื้อดีกว่าร้อนมากเป็นไงดีใจไหม
หนักมากเลยอ่ะ
นี่เราได้สาขาอะไรอ่าอ่านอีกที best อะไร นี่นี่ข้างล่าง
Best Education Influencer
โอ้โหนี่ไง
สาขาญี่ปุ่น
คนนี้นะ create ทุกคอนเทนต์อ่า
นี่เดี๋ยวเราไปเจอแก๊งญี่ปุ่นด้วย
เออ
เดี๋ยวสาวๆญี่ปุ่นรออยู่
ตอนเขาถามว่า
เพราะเขาถามอะไรไม่ได้ยินเลย
ตอนเขาถามเขาให้แชร์ความรู้สึกที่บอกว่าผมงงมากที่ผมได้ education กับ academic เพราะนี่เป็นครั้งที่สองแล้วที่เราได้ ซึ่งผมตกใจมากว่าผมไม่มีความรู้จะไป educate เขาเขาบอกตามตรงว่าเราไม่มีความรู้แต่เราเป็นคนที่สนใจวัฒนธรรมญี่ปุ่นไงเราก็เลยได้รางวัลแบบดีใจมากขอบคุณ Japan Expo แล้วก็ขอบคุณ tellscore นะครับ ซึ่งเรากำลังจะเดินไปหาผู้มีอุปการะคุณ แล้วก็ไปเป็นแก๊งญี่ปุ่นที่ทำให้เราได้ award นี้จริงๆนะ ต้องขอบคุณเลยไม่มันมีอากินะอากินะอากิโกะฮิเดกิเออแล้วเราไม่จบแค่ สี่ คนนะครับ อนาคตเราจะมีแก๊งญี่ปุ่นเข้ามาเพิ่ม ซึ่งเยอะมากแน่นอน ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ไม่อยู่ประการละคุณ
อ่า นี่ต้องขอบคุณผู้มีอุปการะคุณนะครับ อากิโกะที่มาช่วยทำคอนเทนต์อะไรนะ
มอบรางวัล
มอบรางวัลมอบมงก่อน มอบมง เร็วเร็วทำคอนเทนต์อะไร ขอบคุณมากครับ สนุกไหมทำคอนเทนต์กับเรา
สนุกค่ะ อยากไปอยากไปทำด้วยกันอีก
ปังไปหลายอันนะ เป็นล้านวิวแบบเป็นหลายอันเกือบทุกอันเลยนะ สุดยอดมาก สุดยอดมาก ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ไว้มาทำกันอีก ขอบคุณมากครับ
นี่ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย
นี่คือผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะแนะนำตัวอากิโกะนะครับ คอนเทนต์ปังๆแอนิเมะอ่าอากินะกินอาหารเออคิน่ากระโดดน้ำเออสวยๆเซ็กซี่เออเจ้าแรกกับเควินรอๆ เห็นสองคนนี้แล้วแบบแอลกอฮอล์กินลอยมาเลย ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยอะ
ยินดีด้วย
มันต้องได้อยู่แล้ว
เป็นเป็นช่องมีสาระไงใช่ไหม
ความรู้สึกวันแรกที่มาถ่ายกับ Slang นะรู้สึกอะไรอยู่คิดอะไรอยู่ นี่ถึงยอมมาหน้าเอาหน้าก่อนเพราะว่าหน้าเป็นคนแรก
ไม่รู้จักพี่ซีอยู่แล้ว
นี่ซีเป็นคนแนะนำมาใช่ไหม
ใช่แล้วเราก็เป็นคนหา location ให้เขาแล้วก็เออก็เนียนๆไปอะไรอย่างงี้ไม่ได้คิดอะไรแล้วก็ตะกากเขาแบบอยู่หลังไมค์แค่นะเหมือนแบบทำงานเบื้องหลังมาก่อนใช่ปะ
เออ
แล้วพออยู่หน้ากล้องมันแบบ โคตรเป็นตัวเองเลยไม่กล้ากลับไปดูไม่กล้ากลับไปดูคลิปตัวเองเก่าๆนะคือแบบ
เป็นล้านวิวนะครับวันนั้นไม่ได้เขินพี่นะเขินเควิน
ใช่ คนบ้าเลยเลย
หลังจากนั้นก็คือเชิญอากินะมา
แต่ว่าที่อากิมาเพราะว่าก็คือโอเค เป็นเจอการเจอคินะคิน่าครั้งแรกเราเคยอยู่ประถมที่เดียวกันค่ะ
ไม่
ใช่โคตรคม
แล้ววันนั้นน่ะตื่นเต้นเพราะว่าตื่นเต้นคือที่หนึ่งก็คือจะได้เจอคีน่าแล้วที่สองก็คือได้แบบมาถ่ายกับ Slang Slang มีความเป็นเขาเรียกธรรมชาติสูงอ่ะ ไม่มีสคริปต์
สคริปต์ใช่พูดแล้วก็พูดเดี๋ยวไปตัดเอง
แล้วบางทีเราต้องทำเป็นคนถามด้วยนะว่าวันนี้ถ่ายเกี่ยวกับอะไรหรอไม่บอก
ไม่บอก จริง
แล้วแฟนเพจอะก็คือน่ารักมากคือมันก็มีบ้างที่เหมือนเราเคยแบบพูดอะไรที่แบบมันผิดไปบ้างเนี่ยมีคนมาแก้ให้ตลอดคือมีคนรู้ลึกรู้จริงก็คือแบบก็คือเป็นเหมือน community ของคนที่ชอบด้านเนี้ย
อืม
เออ
เออแล้วแฟนๆน่ารักนะ
น่ารักน่ารัก
แฟนๆแต่ละคนคอมเมนต์ก็น่ารักอะ
อ่ะซีอยากพูดอะไรไหมในฐานะที่เราทำคอนเทนต์ญี่ปุ่นมาพูดหน่อย
ทำคอนเทนต์ญี่ปุ่น
ไม่มีไอเดียเลย
เราอะทำเกี่ยวกับฝรั่งใช่ไหมแนวฝรั่งมากกว่าก็จะเป็นคนขาวเป็นอะไรอย่างนี้เป็นยุโรปเป็นอเมริกาพอเราแบบเฮ้ยเบื่อแล้วเราอยากจะมากลับมาเอเชียบ้างเอเชียชาติแรกที่นึกถึงก็ต้องญี่ปุ่นเพราะว่ามันใกล้ชิดที่สุดแล้วก็ไปง่ายแล้วก็ไปบ่อยใช่ป่ะเนี่ยก็เลยคิดถึงคีน่าเพราะว่าอยู่โรงเรียนเดียวกัน
ใช่ จริงๆพี่ก็ message ไปหากิโกะกับฮิเดกิว่าขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยฮิเดกิมันก็บอกว่าเออดีใจนะพี่อะไรเงี้ยเสียดายมาไม่ได้อะไรเงี้ยรางวัลเราก็มานีจิกายอะไรกันได้นะครับมาแบบเรื่อยๆมาต่อร้านแรกโคโค่ร้านที่สองเรามาร้านกรัมกุรัมกรัมแกรม
นี่เมื่อกี้มีคนมาหาที่บูธเนี่ย
อืม
ที่ไหนได้บอกว่าติดตามทุกช่องทางเลยนะครับที่ไหนครับแสดงค่ะเห็นไหมติดตามทุกช่องทางยกเว้นช่องของอากิจริงๆติดตามแสดงทุกช่องทางแต่ว่าไม่ได้ติดตามอากิเลย
หมดวันแล้วครับกลับบ้านแล้วนะ
เมื่อกี้ไปต่อร้านกี่ร้าน
ไปต่อมาสามร้าน
ความญี่ปุ่นนะเนาะ
เออความญี่ปุ่น
นี่ไงกินนะอยู่นั้นกำลังกลับบ้านฮัลโหล
เฮ้ยมันเต็มไปปะ
ไปไหนไปไหนไปไหน
นี่กูนึกว่าจะอยู่ลาสเวกัส
ไปไหน
แค่ไปรับรางวัล top five ต้องขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ได้ที่หนึ่งด้วยนะ รับรางวัลเลยก่อน
อย่าพูดให้ดูดีเลย รับรางวัล Thailand Social Award Best Influencer สาขา Education and Knowledge เป็นคนไงเป็นไงดูมี wisdom ไหมอ่า
ไปเร็ว
พี่ว่าพี่ใส่รถชุดนี้ไปรถไฟฟ้านี่แบบพี่ว่า
พี่ขับไปฮะพี่ขับไป
ขับรถไปดีกว่ามั้ง
ไปงั้นเขิน
โอเคโอเคไป
โอเคโอเคไปเร็วๆสายแล้ว
เดี๋ยวกินกาแฟ
อ่ายังลำไยไม่จบ ถึงแล้ว
ถึงแล้วตอนนั้นประมาณบ่ายสองตอนนี้บ่ายโมงสี่สิบ
ตรงเวลาเฉย
เป็นคนตรงเวลามาก
<laughs>
เขาบ่ายโมง
เขาบ่ายโมงนี่กี่โมงละ
บ่ายโมงหนึ่งนาทีตื่นเต้นจังเลยจะมารับรางวัลแต่จะว่าไปไม่ต้องตื่นเต้นมากเพราะว่าเราได้แค่ top ห้านะครับมาเป็นผู้แสดงความยินดีกับทุกๆคนและอาจารย์อดัมนะครับ นี่อ่ะนะครับ ดูเวทงเวทีนะครับเวทงเวที <laughs> ความพีคคืออะไรรู้ว่าเขาไลน์มาบอกว่าเขาผลิตถ้วยไม่ทันเดี๋ยววันนี้เขามีถ้วยถ้วยกลางให้ถือเขาจะส่งถ้วยไปไปรษณีย์ที่บ้านนั่นแหละไม่มีอะไรหรอกไปไง fit check หน่อยเอาเร็ว ทุกคน fit check ครับอ่าเสื้อหนังอิตาลีนะครับเสื้อซาร่า กางเกง กางเกงชิโน่ สร้อย สร้อยซื้อในแบรนด์ไทยเลยครับรองเท้าคัชชูหนักนะครับ อะไรนะงี้งี้
จะเริ่มในอีกสักครู่นะคะ
อย่าเล่นเลยเกินวัยแล้วแม่เราอะ หนาวหนาว
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Thailand Social Award ครั้งที่ สิบเอ็ด ค่ะ ผู้เข้าชิง เริ่มที่ครูหวาน English on Air ค่ะ Point of View ค่ะ Slangaholic ค่ะ เรียนเหอะอยากสอนค่ะ และอาจารย์อดัมค่ะ ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ชนะในสาขานี้ อาจารย์อดัมค่ะ เรียนเชิญอาจารย์อดัมขึ้นรับรางวัลบนเวทีนะคะ ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์อดัมค่ะน้องลิสของเราขึ้นให้เกียรติร่วมถ่ายภาพบนเวที เรียนเชิญครูหวานนะคะ English on Air ค่ะ Point of View นะคะ Slangaholic เรียนเหอะอยากสอนนะคะ ขอบคุณ creator ทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมงานบนเวทีด้วยค่ะ นี่คือ ห้า creator ที่รับการพูดถึงมากที่สุดตลอดปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะคะ
ถ่ายรูปหน่อยไหม เอาหน่อยไหม
เอาจุ๊บเหม่งจุ๊บเหม่งหนู
เฮ้ยให้ถ่ายพี่ไม่ให้ถ่ายจุ๊บเหม่ง ไอ้นี่นี่เดี๋ยวนะโฟกัสที่พี่หรือหรือพี่เป็นแบบว่าเป็น background แล้วก็ตลกไป
โฟกัสตรงนู้น
ช่วยที่เราต้องต้องคืนแล้วนะ
เอาละค่ะความพยายาม
เสียดายนะครับเขาไม่ได้มีถ้วยให้เพราะว่าเขายังผลิตถ้วยไม่ทันครับ <laughs> เมื่อกี้ไปยืนถือถ้วยมาเขาให้ถือถ้วย mock up
เป็นถ้วยแบบว่าถ้วยเวียน
เออใช่ ปีนี้นะครับเป็นปีที่เปิดปีมาได้รับรางวัลสองรางวัลเลยนะครับ Influencer Award ของ Japan Expo สาขา Education อีกรางวัลหนึ่งก็คือรางวัลข้างหลังของผมเนี่ยครับ Thailand Social Award สาขา Education เหมือนกัน ปีนี้เปิดมาแค่เดือนกุมภาพันธ์ได้รับสองรางวัลแล้วขอบคุณคนดูจริงๆเพราะว่าถ้าไม่มีคนดูผมเชื่อว่า มันไม่มีรางวัลให้เราแน่นอนจริงๆแล้วก็ต้องขอบคุณ เอส ซี นะครับที่อยู่ข้างหลังคอยถือกล้องไว้ตลอดอ่ะ เอส ซี และน้องๆทีมงาน นี่นี่แอสซีนะครับนี่น้องๆทีมงานอ่ะซีมา
อะไร
<laughs> ดีใจไหมได้รับรางวัลแล้ว
ดีใจค่ะหายเหนื่อยนิดหน่อย
เหรอ
เหนื่อยไหมดีใจหนึ่งวันเหนื่อย ดีใจหนึ่งวันแล้วอีกวันก็ไปเหนื่อยต่อ
เออ
คือทำงานไม่มีหยุดหย่อนก็ขอบคุณคนดูทุกคนนะคะที่ให้ผลตอบรับที่ดีเนาะแล้วก็เออมันก็ชื่นใจค่ะทำงานทั้งปีนะมีคนเห็นก็ดีค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ
มีอะไรจะบอกอีกไหม
อ๋อมีบอกบอกแม่แล้วกันว่าเออหนูไม่ได้เที่ยวเล่นนะหนูก็ทำงาน <laughs> เป็นงานที่คนไม่ค่อยเข้าใจเนาะเป็นแบบใช่ไหมทำงาน influencer social award โซเชียลมีเดียอะไรพวกเนี้ยเออ ก็มีคนเห็นว่าเราทำอะไรแล้วก็ทำเพื่ออะไรก็รู้สึกดีค่ะ
อ่ะโอเคจริงๆต้องบอกว่า ถ้าไม่มีแอสซีข้างหลังนะครับก็อาจจะไม่มีช่องเราที่เป็นวิดีโอนะเพราะว่าต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้เราเราเป็นคอนเทนต์ที่เราเขียนอย่างเดียวนะครับผมไม่เคยทำ YouTube ไม่เคยทำ TikTok อะไรเงี้ยพอเราพอซีบอกว่าเฮ้ยเราต้องเริ่มทำวิดีโอได้แล้วนะเพื่อปรับให้เข้ากับยุคสมัยนะครับผมเป็นคนหนึ่งที่พูดไม่เคยเก่งเลยนะครับกลัวกล้องมากจริงๆเพราะรู้สึกว่าแบบ เราไม่รู้จะพูดอะไรกับคนดูอ่ะที่ผ่านเลนส์ผ่านกล้องเนี่ยที่คนดูกำลังฟังอยู่แต่พอเราได้เริ่มทำแล้วนะครับมีก้าวแรกก้าวแรกวันแรกนะคนดูไม่เยอะหรอกถามน้องเนี่ยเลยน้องเฟิร์นคนดูเยอะไหมวันแรกๆ
ห้าแสนเอง
บ้าไอ้บ้าคนดูห้าพัน ห้าพันห้าหมื่นคนดูไม่เยอะจริงๆนะครับแต่พอมันทำมาเรื่อยๆนะครับเราคิดหัวแตกทำไงดีให้คนดูทำไงให้คนชอบทำไงให้คนดูรู้สึกว่ามันเกี่ยวข้องกับชีวิตเขาอะไรเงี้ยครับพอมันทำมาเรื่อยๆปีหนึ่งสองปีได้รับรางวัลแล้วครับคนดูเป็นล้านวิวเลยผลตอบรับดีมากไปที่ไหนก็มีคนเริ่มจำได้ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับหวังว่าสองรางวัลนี้จะไม่ใช่สองรางวัลสุดท้าย <laughs> และหวังว่าประเทศที่เราไปสามประเทศที่แล้วปีที่แล้วจะไม่ใช่สามประเทศเป็นสุดท้ายปีนี้เราจะไปต่อและจะได้รับรางวัลต่อและจะทำคอนเทนต์ที่ผมว่าอาจจะไม่เหมือนเดิมอีกก็ได้นะเพราะว่าเราชอบทำคอนเทนต์ที่แบบเราต้องเบื่อก่อนคนดูอ่ะเออดังนั้นปีนี้เราจะเปลี่ยนคอนเทนต์ใหม่แน่นอนคอยติดตามนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆที่ดู vlog ช่องเราขอบคุณมากครับ นี่เมาส์เมาส์เมาส์สองปีที่แล้วนะไอ้น้องคนนี้ไอ้เฟิร์น สมัยทำวิดีโอแรกๆบอกว่าเนี่ยหนูเห็นพี่ทีม มองภาพเห็นพี่ทีมขึ้นไปรับรางวัลแล้ววันนั้นทำวิดีโอแรกแล้ววันนั้นยังพูดไม่รู้เรื่องอยู่เลยบอกเฟิร์นเฟิร์นมึงเอาเบาๆนะให้คนดูวิดีโอเราก่อนกลายเป็นว่ามันพูดเนี่ยสิ่งที่มันพูดเนี่ยมันคือความจริงวันนี้สองปีให้หลัง
หน่อยเร็ว
วันนี้นะครับมันพูดว่าหนูมองว่าพี่คราวหน้านะขึ้นพรมแดงแล้วไปเก่าสุดทรพลดูมันดูมัน <laughs> เหลือเกินเลย มางานอินฟูนะครับเราก็จะได้เห็นทุกคนครับถือกล้องแล้วก็ยืนคุยกับกล้องครับเขาก็ vlog กันหมดทุกคนมี audience ครับผมก็บ้าเหมือนกันเพราะผมคุยกับคนดูอยู่นี่ไงคนดูอยู่ตรงนี้ครับมองตากันอยู่นะครับเห็นผมไหมครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับบ๊ายบาย